ผมซันนาซัมนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแกะกล่องสุ่มกันนะครับ แต่ว่าผมไม่ใช่มาแกะนะ ผมจะให้น้องๆนะครับ มาแกะนะทุกคนกล่องสุ่มวันนี้ก็คือนี่ ลุ้นเงินนะครับทุกคนสติกเกอร์แบบนี้เนาะแล้วก็ขูดขูดเอานะครับ แล้วก็จะมีเงินนะครับ ก็เราจะให้น้องๆนะครับ จับกล่องไปนะคนละกล่องนะครับ แล้วก็ให้น้องๆเนี่ยสุ่มนะครับ ถ้าเกิดว่าน้องได้ตามนี้นะครับ เราก็จะเอาเงินให้ตามนี้นะทุกคนนะนู่นน้องๆจะอยู่ตรงนู้นนะครับเห็นไหมเป็นหมู่บ้านนะทุกคนเป็นชุมชนนะเป็นชุมชนเล็กๆนะทุกคน
เงียบกริบ
ไม่มันอยู่ข้างในกันไปเดี๋ยวเราไปข้างในกันดีกว่านะครับ เด็กๆอยู่ไหนหมด มานี่
ยูทูบอยู่เฉยถ่ายยูทูบด้วย
มานี่ หันหน้าเข้านู่นหันหน้าออกนู่นหันหน้าเข้ากล้องดิ นี่นะพี่มีกล่องสุ่มมานะเป็นกล่องสุ่มเงินพี่จะให้คนละกล่อง
ครับ ครับ
แล้วก็ให้เรามาสุ่ม ถ้าเกิดว่าได้เงินพี่จะเอาให้ตามนั้นมันจะมี5 บาท10 บาทแล้วก็50 บาทเลยนะ โอเคไหม
คุยกับผมมา50 บาทเท่านั้น
โอเคเดี๋ยวมาดูกัน อย่าเสียงดังทีละคนเนาะมา เอาใครจะเปิดคนแรก
เอ้ยผมไม่เอากล่องนี้กล่องนี้มันยุบผมไม่เอา
เอากล่องไหน
อ่ะผมเปิดเลย
เอาใครจะเปิดคนแรก
ถ้าไม่ได้50ผมเอาใหม่นะ
ไม่ได้ก็จบแล้วไงคนละกล่อง
เออให้คนละกล่อง
คนละกล่อง
เอ้ย เอ้ยผมเอากล่อง
กล่องไหน กล่องเดียวพอกล่องเดียวพอเดี๋ยวไม่ให้เลยนะดื้อนะเอาใครจะแกะก่อน
ไปผมเอง
อ่ะมาแกะ มาแกะ
กล่องสุ่มเงิน
เอาแกะ นี่ดิวางนี่ดิ นั่งนั่งนั่ง ได้อะไรบ้างไหน
เอาแม่ผู้ใหญ่สุ่มด้วยเหรอ
ไม่ได้การ์ด
สุ่มดู ขูดขูดเอานี่ขูดเลยเอาการ์ดขูด ได้กี่บาท เบาๆดิเบาๆดิ
เดี๋ยวตัวเลขหายนะ
ตัวเลขหาย
ไม่ได้ครับไม่ได้หมดสิทธิ์
ได้ปลาโลมาไปเอาปลาโลมามันกินมาแบบนี้ได้เหรอไปเอาโปเกมอนมาให้เลย
เอาใครต่อไปใคร เอาอันนี้ก็เอาไว้เล่น เอาขูดขูดเร็ว อะไรเอ่ย
แล้วเรามาลุ้นกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
5 บาท
ได้ไหม5 บาท
50
อ้าวได้ไป5 บาท
นี่มัน
ไหนโชว์ดิโชว์ดิ
เฮ้ยมีเลขศูนย์ข้างหลังหรือเปล่าขูดก่อน
มีเลขศูนย์หรือเปล่ามีเลขศูนย์หรือเปล่า
มันมี
5 บาท
โอ้ยอดเลยอ่ะ
ไหน
อุ้ยเจ๋ง
ไหนไหนไหนโชว์ดิโชว์ดิโชว์ก่อนนี่คนนี้ได้5
น้องเก้า
บาท
นี่ครับ50 บาทครับ
5 บาท ขูดได้กี่บาท อันนี้ได้ช้างครับ
เอ๊ะ ได้ช้างนะ
ได้ช้างไปกินครับไม่ได้ครับ ได้คนเดียวนะครับสรุปได้คนเดียวนี่คนนี้
อะไร
ไอ้นี้ไม่ได้
ทำหน้าเศร้า
ไอ้นู้นได้
เอาอีกคนละกล่องหรือเปล่า
เอ้ยเอาอีกไหม
เอา
มาขูดกันเลยเอาขูดเลย
เอ๊ะเก้าได้เงิน
มาดูกันว่าใครจะได้เงิน
เฮ้ยผมได้ผีเสื้อ ได้ผีเสื้อ
อันนี้ได้ผีเสื้อ
โชคดี
อันนี้ปลาโลมา
มันขุนไม่ได้อ่ะปลาโลมา
ได้ไหม
ไม่ได้
อันนี้ก็ไม่ได้นะครับจบแค่นี้
มันเป็นของ
ใครได้
อีกหนึ่งกล่องสิช่องเลยครับ
สรุปใครได้5 บาท
มันเป็นของเจ๊ครับ
โชคดี
ปิดช่องเลยครับ
อันนี้ได้ 5 บาท
ปิดช่องเลยครับ
โอเคนะครับสรุปนะครับให้ไปคนละ2 กล่องนะ
ครับ
ผู้โชคดีอยู่ตรงนี้ได้ไป5 บาท ไอ้2 คนนี้นะครับไม่ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปสุ่มที่อื่นกันต่อนะทุกคนอ่ะไป
ตอนนี้นะคะ เราเหลือกล่องอีก6กล่องเนาะถ้าสมมุติว่าแม่เปิดเจอ
เจอเดี๋ยวผมซื้อช้างให้เชือกหนึ่ง
เลือกเอาไหนก็ได้เอาเลย
เอาสองกล่องไม่เอาให้สองกล่อง
เอาสองกล่องก็ได้เผื่อเสี่ยงลดความเสี่ยง
เอานั่งเปิดเลยแม่นั่งนั่งนั่ง
<laughs> แล้วก็เดี๋ยวพิมก็จะเปิดด้วยเนาะ ให้เธอเลือกสอง
เอามานี่สองกล่องมา
คนทำคลิป
อันนี้สองกล่อง
โอเค อันนี้เมื่อกี้
มาดูกัน ว่าใครจะได้
ถ้าพิมพ์ได้นี่ก็
เทออกมาเลยแม่
พิซซ่าถาดหนึ่งนะ
เทออกมายังไม่หมด
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
สามอันไม่มันจะต้องมีกระดาษ
นี่ไง นี่กระดาษนี่ต้องมาลุ้นตรงนี้ว่ามีเงินหรือเปล่านี่
มีเปล่ามีเปล่า
ไหน
ถ่ายพิมพ์ดิ อย่าบอกนะว่า จ้าอันนี้เป็นอะไรเอ่ย
ไม่ได้ อะไรเนี่ย
ใกล้จะได้อ๋อ
ใกล้จะได้แต่ไม่ได้
มันเขียนนี่นะใกล้จะได้
ไหน
ใกล้จะได้
แต่ไม่ได้ครับ
โอเค
เอาแม่ขูดเลยสองอัน เอานี่ขูด
ใช่ ใช่ค่ะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เดี๋ยว
เดี๋ยว
แม่ไม่ได้อันนี้ไม่มีนะครับนี่ อันนี้ไม่ได้นะครับ
ไม่มีตัวเลข
อันนี้อีกอันหนึ่งขูดเลยแม่ได้ไหม นี่ไม่เจอ แม่ไม่โชคดีเลยสองอันของแม่นะครับไม่มีนะครับเอา
โอเค
อันนี้
อันนั้นคือไม่ได้เนาะ
เหลืออีกอันหนึ่ง อันนี้ขูดไปแล้วอันหนึ่ง
ตัวนี้ อุ๊ยอาจจะ
อันนี้มี เหมือนว่าจะเป็น10 บาทหรือเปล่าเนี่ย
ได้ โอเค เรามาดูกัน ได้จริงด้วย10 บาท
นี่แม่เห็นไหมอย่างเงี้ยได้10 บาทเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ
เนี่ย
เห็นไหม เขาเขียนว่าอะไรเนี่ยเขาเขียนว่าโชคดีได้รางวัลเงินสด10 บาท
นี่นะครับ10 บาทนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกล่องที่ร้านเขาเอาไว้ขายให้เด็กมาซื้อแล้วพอมันได้ใช่ไหมร้านก็จะต้องจ่ายเงินให้เด็กใช่
ใช่ ก็ไปแลกที่ร้าน ไปแลกที่ร้านโอเคเลย2 กล่องอันนี้ของผม
มาดูกันว่ามีเท่าไหร่
มา แกะออกมาก่อน นี่เหมือนมีแววว่าจะได้นะ
โอ้ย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 
นี่ เอามาเดี๋ยวเรามาขูดกันนะครับ
มาลุ้นมาลุ้น เราจะมาลุ้นกัน ไม่ได้ <laughs> เขาเขียนว่าอะไร
เก่ง เก่งแน่ๆ
อ๋อไม่ได้นะ
ไม่ได้
โอ้ยไม่ได้เหมือนกัน
สรุปก็คือ
ใน 12 กล่อง
1 โหล 12 กล่อง มีเงินอยู่2 กล่องนะครับก็คือ5 บาทกับ10 บาทนะครับ
นั่นแหละ
ใช่
ถ้าขาโทรไม่ทันหรอก
<laughs> แล้วก็ได้ของเล่นมาทุกคนนี่
โอเค
เป็นแบบอันนี้โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันนะครับอย่าลืมนะครับไปดูนี่นะทุกคนนี่ สุ่มโชคน้ำเต้าปูปลานะครับ
เดี๋ยวมาเล่นเดี๋ยวมาเล่น
โอเคครับทุกคนครับวันนี้ลาก่อนนะสวัสดีครับ
โอเค
10 บาทได้10
แล้วเจอกันใหม่ครับ
บาทไปซื้อ